ชื่ออะไร
ชื่อเฮียซาน
พระเยี่ยการ
เฮียการ
ก่อนชื่ออะไรนะ
เฮียซาน
อ๋อ
มึงเปลี่ยนชื่อตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้
จาน
เดี๋ยวยังเฮี้ยอย่างเงี้ย
ยังไม่ให้จานเบสเลยให้จานเบสก่อน ไปเร็วให้จานเบสก่อนไปสิ
เบสเอาเบสหาย
จานหาย
จานเบส
เบสขี้ แกแกมันน่ารักเว้ย
เราเข้าใจ
มันมันไม่ได้อยู่บนตัวเรามันน่ารัก เรารู้ว่าเราหนีไม่พ้นนะ หาจานเบสไม่เจอแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กำลังกังวลกับอีอีอี
มันไม่เป็นไรหรอก
อ๋อนั่นแหละเดี๋ยวก็ค่อยไปให้ของขวัญพวกมันสองคนไปใช้ต่อ อยู่ตรงนั้นแหละกัน
ทำไมอ่ะ
เราอยากออกกล้องคนเดียว
เฮ้ยเอ้ยเราเราอยากอยู่ในเฟรมด้วย อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเพื่อน
เห็นก็ขนลุกแล้วอ่ะอย่าลืม
เออ
กดติดตาม
สักที
อย่าลืมกดติดตามตรงนี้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 พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ของขวัญมันไม่สำคัญหรอกถ้ามีจิตใจที่จะให้
ใช่ของขวัญมันไม่อะไรก็ได้ที่
ติดตามชมอี ติดตามชมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฮัลโหลซานซานลูก
ฮะ
เปิดรายการหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เป็นไรเนี่ย
อีกอาทิตย์หนึ่งมันวาเลนไทน์แล้วอ่ะ
แล้วไงต่อ
ยังไม่มีแฟนเลย
เอ้าแล้วไอ้การไม่ใช่แฟนเหรอ
โอ้ใครจะเอามันให้ฟรียังไม่เอาเลยใครที่ถามพี่ทางกับพี่พิการเป็นแฟนกันนะถามตัวเองไงถ้าได้จะเอาไหมฮะ ฮะไฟก็ใหญ่หรือว่าเราไม่มีเสน่ห์วะคนถึงเลยชอบแกล้งเราอะ
ก็เป็นไปได้นะ
งั้นหาวิธีเพิ่มเสน่ห์ให้เราหน่อยได้ไหม
ได้
วันนี้ไม่ต้องถ่ายคลิปแล้วทำวิธีเพิ่มเสน่ห์กัน
โอเคเฮ้อ เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่เปิดตัวใหม่ดีๆ
อยากหาวิธีเพิ่มเสน่ห์อ่ะ
เฮ้อ เนี่ยก็เล่นมุกเดิมอ่ะ
ข้ามาแล้ววันนี้ข้าจะมาช่วยเจ้าแล้วซานแบรี่
พี่คิมเป็นไรมากปะเนี่ย
ข้าไม่ใช่พี่คิมข้ามีนามว่า คิมเป็ด ข้าได้ยินเจ้ามาว่าเจ้าอยากจะเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองใช่หรือไม่
วันนี้พี่คิมภาษาแปลกๆวะ
บอกแล้วให้เรียกคิมเป็ด
<laughs> โอ โอเคค่ะโอเคงั้นคิมปิดช่วยแนะนำวิธีเพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวสวยซันเบอรี่หน่อยค่ะ
วิธีเพิ่มเสน่ห์ให้กับเจ้าง่ายมากๆต้องนี่เลย Sauce Fresh กินปากจบความมั่นใจเกิด นี่จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เจ้า โอ้ ต้องคงความเท่เอาไว้ นี่เป็นสิ่งที่จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับเจ้าซันเบอรี่
เดี๋ยวก่อนคิมปิดไม่ชอบยาสีฟันสูตรเกลือ
ข้าอยากจะให้เจ้าได้ลองใช้ดูสักครั้ง Sauce Fresh ลองดู
เดี๋ยวนะเขาจ่ายไหมพี่
เพราะว่าเขาจ่ายไม่เป็นสปอนเซอร์
คิมปิดปกติซานไม่เคยใช้ยาสีฟันเกลือเลยขอลองวิธีอื่นก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจะคิดวิธีอื่นให้แต่อย่าลืม Salt Fresh เก็บก่อน เก็บไงวะซานเจ้าพร้อมที่จะเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งวาเลนไทน์แล้ว
จงตามข้ามา go เปิดประตูเปิดดิ
โอ้ยนี่นี่ นี่ไหนอ่ะ
วิธีที่หนึ่งที่จะเพิ่มเสน่ห์ให้กับเจ้านั่นก็คือ การทำตัวแบบผู้หญิง